จ้าเอ๋พี่ตุ๊กตู ไม่ได้เหรอจ๊ะเมื่อเช้านี้หนูดูรายการทีวีเรื่องพยากรณ์อากาศเขาบอกว่าวันนี้จะมีอากาศร้อนความกดอากาศต่ำผ่านเข้ามาแล้วความกดอากาศต่ำคืออะไรหรอคะพี่
พี่จะบอกให้ก็ได้ความกดความกดอากาศต่ำก็คือพื้นที่จะมีความร้อนมากทำให้อากาศขยายตัวร้อนขึ้นสูงและมีปริมาณไอน้ำอยู่น้อยไงจ๊ะ
เอ๊ะแล้วมันเป็นยังไงหรือคะพี่
งั้นเราไปหาแล้วฟองดีกว่า Let's go
เย้
ว่าไงจ๊ะเด็กๆเราอยากรู้เรื่องความกดอากาศกันค่ะ ด็อกเตอร์
งั้นเราไปทดลองกันเลย อุปกรณ์หนึ่งเทียนไข สองไฟแช็ก สามแก้วสองใบ สี่เข็มหมุดสองอัน ตัดเทียนไขให้มีไส้ทั้งสองข้างโผล่มา แทงเข็มหมุดเข้าไปตรงกลางแล้วนำไปวางไว้บนแก้ว แก้วลองสังเกตซิก่อนจุดไฟเป็นอย่างไร
มันอยู่นิ่งๆนะคะด็อกเตอร์
เมื่อด็อกเตอร์จุดไฟเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เดี๋ยวรอแป๊บ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง มันมันกระดกไปมานะคะด็อกเตอร์
ก่อนจุดไฟอากาศทั้งด้านบนและด้านล่าง อากาศมีอากาศเท่ากันแต่เมื่อจุดไฟอากาศด้านบนได้รับความร้อน จึงเกิดการขยายตัวลอยขึ้นสูงอากาศด้านล่างซึ่งเป็น ที่เทียนกระดกไปมาเกิดจากอากาศด้านล่างซึ่งเป็นความกดอากาศสูงลอยตัวขึ้นมาแทนที่จึงเกิดการชนกับเทียน เทียนจึงกระดกไปมานั่นเอง
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองพวกเราสงสัยมานานแล้วขอขอบคุณด็อกเตอร์มากนะคะที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้
ไม่เป็นไรจ้ะ
เพื่อนเพื่อนทางบ้านถ้าอยากถ้าอยากทดลองทำก็ทำได้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
จากการทดลองนี้นะครับจะเห็นว่าเกิดการถ่ายเทระหว่างอากาศร้อนและอากาศเย็นจึงทำให้เทียนเนี่ยกระดกสลับไปมาแบบที่เห็นไงล่ะครับ